เบิ่งบ้านเมืองเขาเจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง ตึกงามบ่พี่น้อง ไปกับผัวสองคน กำลังบูรณะใหม่ก็มีพี่น้องเบิ่งเอา อืม ฟ้า ไปเบิ่งผัวว่าไปเบิ่งวัง ไปเบิ่งวังพระเจ้าแผ่นดินบ้านเขาเจ้าพี่น้อง ย่างขึ้นไปนี่ อีตะเว็นส่องแล้วเป็น ตะเว็นส่องมันละเป็นมืดมืด พี่น้อง ยังละเฒ่า อิหยัง บ่จัก แดดส่องพี่น้องเราละแนมบ่เห็นคัก มันละกลายเป็น มืด มืดมืดจ้ามืดมืด มีแดดเด้ บ้านเมืองเขาเจ้าพี่น้อง ผัวข้อยพามาเบิ่งพี่น้อง พระเอกข้อย แม่นแม่นวังเพิ่นบ่ล่ะนี่ว่าซั้นผัวก็ได้ หรือว่าเน็กเพิ่นว่า จักแล้วเด้อเจ้าพาข้อยมา ก็สิแม่นนั่นตั่ว เนาะ เบิ่งยาวยาวพี่น้อง
This Finnish, Finnish, Finnish church
อ๋อ
uh, from seventeen hundred. This building
อ๋อ
from seventeen hundred.
seventeen hundred ว่าซั้น seventeen hundred โอ้
Yeah.
one one thousand seven hundred
No.
year
Yeah.
หนึ่งพันเจ็ดร้อยปีพี่น้อง อัน church บ้านเพิ่น คริสคริสเตียน
Uh.
พี่น้อง พันเจ็ดร้อยปีก็ยังใหม่อยู่ โอ้
Christ, Christ was uh, she come the, you know, what, what is name? Dog.
อืม
What what
อ๋อ water
uh, Christ, Christ.
อื
Yeah.
ม พาชมเมืองยาวๆพี่น้อง พาเบิ่งยาวๆเด้อข้อย อืม เอามาฝากพี่น้อง Beautiful.
Mm.
อืม งามอยู่บ้านเขาเจ้าก็ได้พี่น้องเอ้ย หันมาเบิ่งข่อยกับผัวข่อยแหน่
Long video.
Too long video <laughs> ผัวข่อยว่าพี่น้อง <laughs> โอเค